สำหรับประวัติความเป็นมาของงาน เมาลิดนบีหรือที่เรียกว่างานมูโหลดนบี นะฮะตรงนี้ เดิมแล้วเนี่ยผู้ที่จัดตั้งก็คือท่านโตกิแซ เชคมูฮัมหมัดอาลีซุกรี มูโหลดปากเดือนคืองานวันคล้ายวันประสูติของท่านบรมศาสดาโตกีเนี่ยเขาจะจัด เวลา ขึ้นวันที่1ของเดือนรอบีอุลอาวานโตกีก็จะจัดงานมูโหลดจัดงานถวายพระพร นะคำว่ามูโหลดก็คือมาร่วมกันถวายพระพรในงานของวันที่ท่านนบีประสูตินี้นะฮะ
เศรษฐกิจฐานราก โดยพัฒนาทุนวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ ทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น
3 2 1 ขอเสียงปรบมือนะครับ ถือว่าได้เป็นการเปิดงาน มูโรดปากเดือนนะครับ
ที่เราปฏิบัติอยู่ณวันนี้ก็มีความเป็นมาต่อเนื่องยาวนานครับโตกีชาได้สั่งกับลูกศิษย์ได้ทำไว้ครับโดยไม่ได้มีนัดหมายนะฮะเพียงแต่ทราบกันว่าถือปฏิบัติกันต่อเนื่องยาวนานถึงวันเวลาเขาก็จะมาโดยอัตโนมัติเป็นงานที่ให้ความจงรักภักดีกับครูด้วยจงรักภักดีกับศาสนาที่ให้นับถือด้วยครับท่านนับย้อนวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยได้จัดมา จนกระทั่งได้ประมาณ104 ปีแล้วครับ
ก็คือกิจกรรมตอนนี้มันก็มีมาหลังที่โตกีเขาได้เสียไปแล้ววันเริ่มก็เริ่มด้วยการยกธงพอยกธงแล้วก็จะเลี้ยงดูกันตามปกติอย่างนี้แหละสิ่งข้าวของที่มาก็เป็นของที่ว่าเขาเอามาทำบุญทั้งนั้นแหละ กลางคืนนี้จะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับงานมูโหลดก็คือการตีกลองเขาเรียกตีกลองศอลาวาตนบีก็คือเป็นการตีกลอง พร้อมกับกล่าวคำสดุดี กล่าวคำถวายพระพรต่อท่านนบีเป็นภาษา ยาวีเป็นภาษาอาหรับกล่าวถึงประวัติของท่านบรมศาสดาเนี่ย นับตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิต กล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของท่านศาสดานี่อยู่อย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไรมีคุณธรรมอะไรบ้างจะได้นำมาบอกกันแล้วก็ทุกคนพอได้รู้แล้วก็นำเอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
ที่มีขึ้นบนตำบลภูเขาทองนี้ เป็นงานสดุดีเทิดพระเกียรติทั้งศาสดาทั้งศาสนาด้วยกันนะท่านขณะเดียวกันหลังจากที่ท่านจบชีวิตไปแล้วเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาก็มาคิดอ่านร่วมกันว่าเราจะปฏิบัติงานสืบทอดเจตนาตัวนี้ได้อย่างไร ลูกศิษย์ลูกหาเห็นว่าต้องกันว่าถึงเวลางานที่กีเคยสั่งไว้เนี่ย มันมีความจำเป็นจะต้องเชิญ กีโตกีแซมาเป็นประธานเมื่อไม่มีแล้วก็เอา กุศิกันหามนี่แหละ เอามาเป็นประธานในพิธีทุกคนเห็นว่าก็ยอมรับในเมื่อแบกหามมาก็ถือว่าโตกีแซนั่งอยู่บนกันหามนั่นครับท่าน